ดีไหมชอบไหมพี่ๆวิวมันดีมากเลยนะไปทางเรือได้ค่ะพี่ๆตกแล้วมันก็เลยต้องแบบว่า เอาออก <laughs> แล้วตรงตู้โทรศัพท์สีแดงถ่ายรูปกับวิวแม่น้ำเจ้าพระยาคือสวยมากทุกคนมานะ มาได้นะทุกวันศุกร์หนูเข้าร้านนะคะนี่ลูกค้าก็จะประมาณนี้พี่ๆ
อันนี้ฝนตกนะมันยังมีคนยังจองโต๊ะอีกนะยังมาไม่หมด
คน ฝนตกวันนี้แบบว่า feel เลยไม่ค่อยได้เท่าไหร่ สวยไหมพี่ๆสวยไหม น่านั่งมากมานะวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆวันเกิด feel ครอบครัวโอกาสพิเศษอยากพาครอบครัวมากินข้าวอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ก็ยังเหลือเนี่ยคนยังไม่มา มีตรงหน้าเวทีด้วย
สวยมากนี่ไงแม่ๆมา meeting ก็จะได้บรรยากาศดีๆภาวนาวันนั้นขออย่าให้ฝนตกก็พอ
เอาใครอยากฟังธัญญาร้องเพลงนะขอกดหนึ่งแล้วเอาสินค้าก่อนนะ
<laughs>
ให้ธัญญาร้องเพลงสักเพลงไหมทุกคน มีไหมมีไหมมีคนเมนไหมเพลงหนึ่ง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 
มี วิวดีมาก ใครที่ มีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยอยากพาครอบครัวมาหนูว่ามันเป็นบรรยากาศที่เหมาะมากๆนะคะ ชอบคู่นี้ขอบคุณครับ หนูไรผมมาแบบสวยมากเลยนะตอนแรก ลมแรงมากแล้วผมแบบไม่เป็นทรงเลย
ใครที่รู้สึกว่าเสียงดีมาแจมได้นะทุกคนรับทุกคนนะเสียงไม่ดีก็มาแจมได้เหมือนกันเหมือนผมนะแจมได้นะ
อาหารแพงไหม
100 กว่าบาท
ราคาทั่วไปเลย
100 กว่าบาทนะ
ราคาทั่วไปเลยพี่ๆไม่ได้แบบไม่แพงเลยค่ะคือทุกคนจับต้องได้ไม่ใช่แบบ
เบอร์เกอร์ 100 กว่าบาท
feel แบบโอ้โหจะต้องแบบ นะจ๊ะแต่ว่ารสชาติอาหารระดับภัตตาคารแน่นอนแต่ว่าราคาคือแบบว่าปกติอาหารทั่วไปเลยค่ะ
เพลงหนึ่งได้ไหมเพลงหนึ่งได้ไหม
ฮะ
เฮ้ยคนไลค์ได้เจอ
แบตจะหมดแล้วนะ
เพลงนึงป่ะ เอ้ยเพลงเดี๋ยวถ้าแล้วพี่เขาร้องเถอะ เพลงคลื่นได้ไหม
ฮะ
เพลงคลื่นได้ไหม
ได้แต่เขาจะเล่นได้ไหมร้อง
คลื่นไหมเพลงอะไรเดี๋ยวเพลงของงานพี่เจนเจนก่อน ไปเป็นร้องพี่เจนเจน
ฮะ
ร้องเพลงอะไรดี
ใครย่าเหรออ้าวพี่จะรู้ไหมเนี่ย
ยากนะ
เพิ่งเข้ามาร้านอยู่นนทบุรีท่าอิฐ
ใครมาฮะ
ตั้ง GPS มาได้เลยกู๊ดบอยริเวอร์วิว
กูดบอยริเวอร์วิวเห็นทันทีฮะ
ใช่ ไปดู นี่ดู
ไปเช็คเสียงไหม
วิวดีมาก
โอเคเดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บหนึ่ง
วิวดีมาก
อันนี้กลางคืนวิวดีนะสวยมากเลย
ใช่แบบตึกอันนี้คือสวยมาก
ใช่
สวยแบบวิวหลักล้านอ่ะแล้วกับข้าวน่าจะต้องแบบแพงอะไรอย่างเงี้ยเนาะหนูเข้าใจทุกคนก็จะคิดว่ามันจะต้องแพงแต่จริงๆราคาแบบเหมือนร้านอาหารทั่วไปเลยพี่ๆแต่แค่มันวิวมันหลักล้านแค่นั้นเองแล้วดูแบบนู่นน่ะฝั่งทางนู้นะคะ
โอ้ยเบา
คือขึ้นไปจะแบบ
อันนี้
น่ารัก
ปิดจมน้ำฮะน้ำมันแห้งฮะ
จัดร้านแบบดีมากตอนนี้ ต้นมงต้นไม้นี่คือลงใหม่ทั้งหมดนะพี่ๆเนี่ย ต้นไม้ลงใหม่หมดเลย แล้วก็เครื่องเสียงก็ลงใหม่
ปกติน้ำมันขึ้นนะขึ้นแล้วมันปิดแล้วมันก็จะฟูขึ้นนะ
ใช่
อย่างที่ต้องเจอ ธัญญาสวยมากครับผม
<laughs>
วัดตำหนักแถวกระทรวงพาณิชย์ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ นี่ขึ้นท่าเรือวัดตำหนักใต้ข้ามมาเนี่ย2
อันนี้นี่
นาที
วัดไหนอยู่ตรงนี้ฮะวัดนี้
วัดอยู่ตรงข้ามเลย
วัดนี้นี่อันนี้วัดนะ น่าจะตรงนี้แหละวัดเนี่ย น่าจะตรงนี้นะวัดถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าเราขี่มาตรงนี้ เปล่าตรงนี้แหละ
นี่
อันนี้นี่ไม่มีเรือนี่วัดอยู่ตรงนี้ฮะวัดตำหนักใต้
ไฟสีขาวไฟสีขาว
ขี่เรือมาได้
โอ้ยข้ามมาแบบแป๊บเดียวคุณพี่ ถ้าไม่อยากนั่งรถแบบซอกแซกเข้ามาในซอยเยอะข้ามเรือมาไวสุด
เฮ้ยอีก5 นาทีมีโปรคูปอง2 ทุ่ม
เอาเหรอคูปอง2 ทุ่มน่าจะเหลือประมาณ300ต้นๆบางที200เมื่อคืนเขาได้289กันนะ
289เหรอ
2 ห่อนะ
โอ้ราคาดีมาก
2 ห่อ289คือแบบเทียบเกือบจะเทียบเท่ากับห่อใหญ่
เขาบอกว่าอยากดูธัญญาร้องเพลงสด ทำไงดีรีบขึ้นไหมเฮ้ยไม่ได้มันเลยอีกตั้ง4 นาที
อะไร
ตะกร้าไง2 ทุ่มมันจะมีส่วนลดพิเศษ
ไปเปิดโปรไฟเบอร์ให้พี่เขาก่อนไป
ร้านอยู่ตรงไหนครับปิดกี่โมงปิด5 ทุ่มฮะเปิดตั้งแต่
ปิด 5 ทุ่มค่ะ
11 โมงเช้าฮะ
พี่ตั้ง GPS มานะ Good Boy River View นะคะ
เปิดได้ 11 โมงเช้าปิด 5ทุ่ม
ใช่อยู่แถวนนทบุรีท่าอิฐค่ะ
ใช่แล้วก็มีใครอยากได้ไฟเบอร์ไหมเดี๋ยวผมเปิดราคาให้ดีพิเศษมากเลย เอาห่อ170 บาทพอ โอเคไหม
แต่คนอยากได้โปร2 ห่อเพราะว่ามันคุ้มกว่า
เอาห่อเอาให้ดี 3 3 4 5ได้ไหม
เราเปิด3 4 5แต่ว่าคูปอง2 ทุ่มจะได้ประมาณ200กว่าบาท
ใครอยากได้ห่อใหญ่กด2ใครอยากได้ห่อเล็กกด1ฮะ
ไม่มีห่อใหญ่
เออไม่ได้โปคู่
ห่อคู่
กด2โปเดียวกด1ได้ปะ
ใช่
ก็มา
จะเอาตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
มันเสียงดังปะ
ไม่หมอมันดูดเสียงเราอยู่แล้ว โปคู่นะ ห่อเดียว ดูแบบบรรยากาศดีมากนะ นี่ สวยมากมันจะเป็นแบบวิว ถ้าใครนั่งตรงแบบโต๊ะญี่ปุ่นนะ ตรงเนี้ย จะฟินมากแต่วันนี้ฝนตก ปกติมันจองเต็มแล้วนะแต่ฝนตกก็เลยไม่ได้นั่ง ตัวเองขายเลย
ฮะ
มีคนเดียวที่อยากได้
ใคร
โปคู่
อ๋อไปนั่งตรงนู้นสิมันถึงตั้งกล้องได้
เดี๋ยวเปิดขายให้กับสัก1 นาทีก็ได้ อีก2 นาทีตะกร้าขึ้น